ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง CIPIA Channel เนาะ มื้อนี้เปียก็สิมาเว้าเรื่องข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการพักหอในเนาะ คือหลายหลายคนที่ว่า อ่า เรียนจบมัธยมไปแล้วก็สิไปเรียนต่อวิชาชีพแม่นบ่ ก็อาจจะมีแบบ เออ เรื่องของการพักที่พักที่หยัง บางคนก็ อ่า อยู่ต่างแขวงหรือว่าต่างเมืองจั่งซี้นะ ก็ไปเรียนอยู่ในตัวเมืองเนาะ ก็สิส่วนหลายก็สิพักหอในแหละเนาะ เพราะว่าเราเข้าไปในเมืองทำอิฐเราสิบ่รู้ว่าแบบว่า เออ มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดหั้นนะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่แบบอยู่นอกเมืองอยู่บ้านนอกจั่งซี้ซะ เราจะบ่รู้เพราะว่าเราบ่ บ่ค่อยได้เข้าตัวเมือง อีกอย่างก็ในเรื่องหลายหลายอย่างหั้นแหละเนาะ คือเปียจั่งซี้เนาะ เปียก็ อ่า พักหอใน เพราะว่าเปียอยู่ อ่า คือเปียเรียนอยู่ชนะสมบูรณ์ และเปียไปเรียนต่ออยู่นครปากเซ ไปเรียนต่อ อ่า วิชาชีพเนาะ เปียก็พักหอในเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็เราก็บ่รู้หั้นนะว่าการเป็นอยู่มันเป็นจั่งใดเนาะ เปียก็คิดแหล้วว่า เออ เราพักหอในนี่นะ มันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ เพราะว่าเราก็บ่เคยพักหอมาก่อน ก็บ่รู้ว่า เออ การพักหอนี่มันเป็นจั่งใด แบบมันอยู่หลายคนอิหยังหั้นนะทุกคน เพราะว่าแบบว่าเราเคยอยู่แต่นำพ่อนำแม่เราเนาะ อยู่นำแต่นำคนในเรือนเราซี้นะ แล้วก็ได้ยิน คือได้ยินคนอยู่บ้านที่ว่าแบบว่าเขาไปเรียนต่อหั้นนะ เขาก็เว้าว่า เออ พักหอในมันเป็นจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้ เปียก็เลย เอ่อ ไปเรียนหลังจากที่ว่าจบมัธยมแล้วเนาะ ก็ไปเรียนต่อวิชาชีพ เปียก็พักหอใน เปียพักหอในตั้งแต่ปีหนึ่ง นี่ก็เปียเรียน อ่า จบปีสองแล้ว เปียพักหอในทั้งหมดสองปี ก็คือปีหนึ่งแล้วก็ปีสองเนาะ จากประสบการณ์การพักหอในมาสองปีเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าสังรวมข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการพักหอในว่ามันมีหยังแหน่ อันนี้จากประสบการณ์จริงเด้อทุกคน บ่ได้ผ่านการฟังมาจากคนอื่นเนาะ ก็คือข้อดีของการพักหอในก็คือหนึ่ง ประหยัด แน่นอนแหละทุกคนเนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เออ พักหอในมันต้องประหยัดกว่าเราพักหอนอกอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ในหอพักโรงเรียนมันจะมี เอ่อ นโยบายอิหยังหลายกว่าหอนอกเนาะ แล้วก็เรื่องของการพักคือ คือที่เปียพักหั้นนะ เพิ่นจะให้เสียรวมกับค่าเทอมเลย ถ้าว่าพวกพักหอในก็จะเสียลื่น ลื่นกันประมาณสองแสนสามแสน เสียลื่นพวกพักนอก แต่ว่าในหมดปีอะทุกคน ในหมดปีที่คือเปียพักนี่เนาะ เปียจะเสียสามแสนคือหมดปี ค่าน้ำ ค่าไฟ จะจะรวมในสามแสนหั้นเลย แล้วก็ค่าที่อยู่เนาะ แต่ว่าเรื่องของกินของอยากนี่แม่นเราจะได้เป็นคนซื้อเอง เรื่องข้าวเราจะต้องออกไปเองเนาะ แล้วก็อุปกรณ์การใช้หยังต่างต่าง เราต้องเป็นคนถือไปเองเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีแต่ที่พักให้แล้วก็มีที่อาบน้ำอิหยังให้ต่างต่างหั้นนะ ส่ำนั้นก็โอเคแหละทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างถูกหั้นนะ มันก็เออเป็นข้อดีนะทุกคนเนาะ เพราะว่าอีกอย่างเราก็อยู่อยู่บ้านนอกซี้ซะ เราไปเรียนวิชาชีพเราก็ต้องถ้าเราพักนอกมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สิว่าพักนอกดีบ่ดีบ่ก็ก็ดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวอิหยังต่างต่างหั้นนะ มันก็ดีคนละแบบ แต่ว่าสำหรับเปียหั้นนะ เปียไปเรียนวิชาชีพแล้วเปียต้อง อ่า ยังขอเงินนำพ่อนำแม่อยู่ ก็แบบว่าเราพักในมันก็หลุดผ่อนการใช้จ่ายลงเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มี อ่า อาชีพอิหยังที่ว่ามั่นคงหั้นนะ ยังบ่ทันได้หาเงินได้ เอ้อ หาเงินบ่ทันเป็น แล้วก็ข้อดีข้อที่สองก็คือเรามีเพื่อนเพิ่มขึ้น มันมันก็แม่นแหละเนาะ เพราะว่าเราไปอยู่หอในหั้นนะ มันเป็นอยู่นำหลายคน คือห้องเปียสิอยู่ อ่า ตอนปีหนึ่งเปียอยู่สิบเอ็ดคน และตอนปีสองเปียอยู่สิบ สิบสองคน เพิ่มขึ้นคนหนึ่ง คนมันหลายขึ้น คือห้องที่เปียอยู่เนาะ ตอนปีหนึ่งก็มีรุ่นเอื้อยสองคน แล้วก็มีหมู่ที่ว่าบ่แม่นสายเรียนเดียวกัน สายเรียนอื่นน่ะมาอยู่นำเรา แล้วเราก็ได้หมู่หลายขึ้น นอกจากที่ว่าหมู่จากห้องเรียนเราแล้ว เราก็ยังได้หมู่จากห้องเรียนอื่น สายเรียนอื่น อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็มีความปลอดภัยขึ้น เพราะว่าเราอยู่หลายคน เป็นข้อดีเนาะ ข้อดีที่ว่าเปียได้เว้าไปหั้นนะ ก็คือคือสิมีส่ำนั้นเนาะ แล้วนี่ก็สิมาเว้าเรื่องข้อเสีย ข้อเสียอันนี้เปียคิดว่าสำหรับเปียเดะ คิดว่ามันมันบ่แม่นข้อเสียหรอกทุกคน มันบ่ถึงกับว่าสิเป็นข้อเสียหั้นนะ อีกอย่างคือตอนเปียมาอยู่หอทำอิฐเนาะ เปียก็คิดแหละ เราสิอยู่ได้บ่ เพราะว่ามันแบบเราเราบ่เคยมาอยู่หลายคนหั้นนะ เราต้องใช้ห้องน้ำอิหยังอิหยังอิหยังร่วมกันหลายหลายอย่าง แต่ว่ามันก็บ่เป็นส่วนตัวหั้นเนาะ บัดนี้หลังจากที่ว่า อ่า เปียได้มาอยู่ส่ำประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนก็ เออ ก็ก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้เดะทุกคน เพราะว่าแบบว่ามันก็สิว่าเรื่องความสะอาดหยังหั้นนะ คือ คือเปียมาอยู่ทำอิฐก็คิดว่า เอ้ย มัน มันบ่อยากโอเคอิหยังซี้นะ เพราะว่าเราบ่เคยชินกับสถานที่ ก็มันบ่ มันบ่ได้รกนะทุกคนที่ว่าหอเปียอยู่ เพราะว่าคนมันอยู่ส่วนหลายเนาะ เครื่องมันก็หลาย มันเป็นหอรวมหั้นนะ มันก็ต้องอันนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันบ่คือเรือนเรา เรือนเรามันสิมีตู้มีหยังใส่ แต่ว่าอยู่หอเขาบ่มีตู้ให้เนาะ สำหรับหอเปียเดะ มันก็อาจสิรกแหน่ แล้วก็เรามาอยู่โดนไป เออ มันก็แบบธรรมดา เคยชินนะ มันก็ เออ บ่ได้รกอิหยังหั้นนะ ถ้าว่ามาเทียบกับเรื่อง อ่า ความประหยัดหรือว่า <laughs> เป็นคนประหยัด <laughs> มาเทียบกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่ว่ามันหลุดผ่อนลงแบบหลายโลดเนาะ แล้วก็ที่สองก็คือ อันนี้สำหรับสายหลิ้นสายเที่ยวเนาะ ก็สิแบบ เออ บ่ บ่อันนี้หั้นนะ แต่สำหรับ อ่า หอเปียเนาะ เขาก็มีให้ อ่า คือเราออกไปนี่นะ เขามีกำหนดเวลาให้มา เออ บ่ให้กายเก้าโมงหรือว่าหยังจั่งซี้นะ ก็บ่ได้ว่าสิบ่ให้ออกไปพอดีเดะทุกคน ให้ออกไปอยู่ แต่ว่าเราต้องมาในกำหนดเวลาเก้าโมงหรือว่าแปดโมงอิหยังนะ เพราะว่าหอเปียคือเขาจะกวดคนทุกทุกเก้าโมง ทุกทุกมื้อเวลาเก้าโมงแม่นเขาจะกวดคนเลยเนาะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ เครื่องของอิหยังซี้นะ ก็สิประมาณนี้แหละ แต่ว่านี่ก็สำหรับเปียก็คิดว่ามัน มันบ่ได้อันนี้นะทุกคน มันบ่ได้แบบว่า บ่ได้ถือว่าเป็นข้อเสียหั้นนะ ก็ ก็โอเค ก็พอใช้ได้เนาะ เพราะว่าเราออกไปเราก็บ่ได้ออกไปหยังหลวงหลาย ออกไปคราวเดียวเราก็เข้ามาแล้ว เออ แล้วก็ลืมอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ข้อดีเนาะ คือเราพักหอในหั้นนะ แล้วเราอยู่ใกล้โรงเรียนแม่นบ่ คือหอเปียอยู่ใกล้โรงเรียน ย่างไปคราวเดียวก็ฮอดแหละ แล้วแบบมื้อใดที่ว่าฝนตก ฟ้าร้องอิหยังจั่งซี้นะ พักนอกลางคนเขาพักอยู่ไกลเนาะ มันก็สิมายากหั้นนะ เพราะว่าขับรถขับลามันก็อันตรายเนาะ รถมันค่อนข้างหลาย แล้วอีกอย่างฝนตกอิหยังหั้นนะ มันก็ยากเนาะ แล้วก็คือเปียอยู่หอในซี้นะ ไปแบบ เออ มันก็ไปสบาย แล้วก็เราบ่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นก็คือน้ำมันรถ เปียบ่ได้เสียค่าน้ำมันรถเนาะ เพราะว่าเปียย่างไปโรงเรียนทุกมื้อ เพราะว่าเปียอยู่หอมัน มันอยู่ใกล้กับ อ่า อยู่ใกล้กับตึกเรียนนะ หอพักกับตึกเรียนมันอยู่ใกล้กัน เปียก็เลยบ่ได้เสียค่าน้ำมัน แล้วก็บ่ได้ห่วงเรื่องที่ว่าย้านรถเสียอิหยังหั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่า อะ อาจารย์คาเวียก และเราอยู่หอพักแม่นบ่ <laughs> เราสามารถกลับมานอนหอพักยามใดก็ได้ บ่ต้องเมือโรงเรียน เบิ่ บ่ บ่ต้องเมือเรือนให้มันไกลแบบว่า คือพักนอกนี่นะ คืออาจารย์บ่ขึ้น อาจารย์คาเวียกแล้วอาจารย์มอบเวียกให้เฮ็ดเวียกแล้ว เราก็ต้องเมือเรือนอีก ตอนเพลก็มาใหม่อีก มันไกลหั้นนะทุกคน คือเปียอยู่หอย่างยอกๆๆคราวเดียวก็ฮอดเดะ อันนี้มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสะดวกสบายในการไปโรงเรียนเนาะ ก็สิเบิดส่ำนี้เดะทุกคน เรื่องข้อดีแล้วก็ข้อเสียของหอพัก อันนี้ก็จากประสบการณ์จริง จากการอยู่หอมาแหละสองปีเนาะ ก็คิดว่ามันก็บ่ได้ร้ายแรงหยังปานนั้นนะ แต่สำหรับ เอ่อ คนที่ว่ามัก อ่า ความเป็นส่วนตัวก็อาจจะอยู่ยากแหน่ แต่กี้เปียก็มักคือกันเนาะความเป็นส่วนตัว ไผก็มักหั้นแหละ ไผก็อยากมีความเป็นส่วนตัวเป็นของตัวเองแม่นบ่ แต่ว่าเรามาอยู่หอหั้นน่ะ เรามาอยู่โดนไปโดนไปมา เออ มันก็เริ่มเข้าใจในหลายหลายอย่างเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ เออ มันอยู่ได้ มัน มันก็โอเคดีนะ นี่สำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของหอพักก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ